ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอต่อให้ฉันหวั่นไหวฉันก็ไม่บอกฉันไม่บอกเธอว่ารักฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาง้ออแง รักเธอก็ไม่บอกว่าเธอคือคนในฝันฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาง้ออแงไม่ต้องเลย มา คำหวานคำเดียวเท่านั้นเก็บคำคำนี้ไปใช้กับใครที่พร้อมจะยอมแพ้ คนที่ยอมมอบทั้งใจให้เธอ ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอต่อให้ฉันหวั่นไหวฉันก็ไม่บอกจะไม่บอกเธอว่ารักฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาง้ออแง รักเธอก็ไม่บอกว่าเธอคือคนในฝันฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาง้ออแงไม่ต้องเลย มาพร้อมกัน ไม่รู้จะหาหัวใจได้สักเท่าไหร ยิ่งตื่นเหมือนมันจะทนไม่ไหว ไม่ต้องมาทำตัวน่ารักใกล้กว่านี้จะกอดแล้วนะทำอะไรฉันไม่รักไม่ได้ ว้าวคนเยอะมากฮะ
ไหนขอมือหน่อยครับขอมือครับ
ขอดูมือหน่อยครับวันนี้ ว้าว
ไปครับทุกคน
ท่อนนี้ให้ทุกคนครับ ฉันก็
จะไม่บอกเธอ เธอไม่ต้องมา
ก็
ว่าเธอคือ ฉันไม่บอก
เธอไม่ต้อง ต่อให้ฉันหวั่นไหวฉันก็ไม่บอกจะไม่บอกเธอว่ารักฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาง้อ แง รักเธอก็ไม่บอกว่าเธอคือคนในฝันฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาง้อ แงไม่ต้องเลย
หยิ่น-วอร์นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่หยิ่นทั้งวอร์เลยนะครับโอ้โห เสียงแค่นี้ไม่พอขอเสียงดังๆอีกแล้ว มันต้องแบบนี้ แม่เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมให้พวกคุณทั้งคู่เนี่ยได้ทักทายชาวหมูยอก่อนดีกว่าเพราะว่าหมูยอเนี่ยเขามาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตีห้ากันแล้วนะครับวันนี้อยากจะทักทายอยากจะบอกอะไร
ตั้งแต่ตีห้าเลยเหรอครับ
นั่นน่ะสิ
มาจับโปเกมอนกันเหรอครับ อ๋อ
<laughs> ไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่ฮะ
ไม่แน่ไม่แน่ยินมีอะไรอยากจะทักทายกับแฟนๆไหมฮะ
ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้เรามาสนุกกันดีกว่าครับไหนใครพร้อมบ้างครับขอดูมาหน่อย
โอ้โหพร้อมกันหมดทุกคนพี่หยินนะครับแล้วรู้สึกยังไงบ้างวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนมารอเจอกับพวกเราทั้งคู่เลยแล้ววันนี้ได้มาร่วมงานในวันนี้เนี่ยเหมือนย้อนวัยไหม
เหมือนย้อนวัยครับ
บรรยากาศเป็นไง
มากเลยครับ
เออเนาะ
ใช่ครับเหมือนตอนเด็กๆเลยฮะ
ใช่สมัยเด็กๆที่เราเห็นตัวการ์ตูนโปเกมอนออกมาเล่นเนี่ยแล้วเพื่อนมานั่งเขี่ยการ์ดกันอ่ะเนี่ยบรรยากาศ
สมัยเขี่ยเขี่ย
สมัยอย่าง
เชียร์
การ์ดเลยนะ
อะไรมันต้องเขี่ย
การ์ดเหรอ
ใช่ฮะ
มีไหมคุณโทษโทษมัน
มีมีมีผมมีตบไพ่ด้วยนะ
ไอ้คุณจะมีเหรอ
มีตบการ์ดด้วยสมัยก่อน
อันนี้คือเอาจริงรุ่นหลานผมเลยนะแต่ว่าก็ยังมีเล่นกันอยู่ใช่ป่ะ
ครับผม
เนื้อเหมือนกับเราได้ย้อนวัยจริงๆนะครับซึ่งแคมเปญนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขามีคุกกี้เราสะสมมาถึงสิบหกลายด้วยกันพวกคุณสองคนเนี่ยมีงานมีลายที่ชอบบ้างหรือยัง
มีครับมีหลายลายเลยครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยชอบปิกาจู
ปิกาจูนี่ตัวเอกเลย
ใช่ครับ ใช่เพราะมันเด่นสุดฮะ
บอกแล้วไปปิกาจูเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วพี่หยินแหละพี่หยิน
ผมชอบลายมิวครับ
อันนี้ไงและเป็นตัว rare item ของเราด้วย
ผมมีอยู่สิบหกชิ้น
เฮ้ย
เฮ้ยคนอื่นเขาหากันไม่เจอคุณมีสิบหกได้ไง
เดี๋ยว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 ถ้าคุณเยอะอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วมันกระจาย
ไม่ใช่แล้ว
นั่งเขี่ยเองว่าเอง
อ๋อเก่งเก่ง
อ๋อ
ไม่ไม่นับแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าที่คุณเลือกมาเนี่ยคือตัวเอกเลยหลายๆคนก็หากันอยู่เหมือน
ครับ
ใช่ครับ
กัน นะครับผมอ่ะใครอยากได้ก็ลองมาถามกับพี่หยินก็ได้นะพี่หยินเขามีอยู่หลายตัวเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้มีจริงหรือเปล่าเราไปถามกันดูและตอนนี้เนี่ย Oreo นะครับ OREO Pokémon เนี่ยเขามีรสชาติใหม่ด้วยก็คือ choco banana
ครับผม
ได้ลองกันหรือยัง
ได้ลองแล้วครับ
เป็นไงบ้างอ่ะพี่วอบอกก่อน
คือมัน หวานอบอวลด้วยกลิ่นกล้วยบานาน่ามากๆเลยใช่มันหอมแล้วก็เข้มข้นด้วยกลิ่นแบบรสชาติช็อกโกแลตนะครับก็กลมกล่อมมากฮะ
ใช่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  เนาะผมรู้สึกถึงความหอมที่วอบอกเลยอ่ะคือพอฉีกซองมาแล้วเนี่ยกลิ่นกล้วยตี
ใช่ฮะ ใช่ไหมหอมมาก
ใช่ครับใช่ใช่
จมูกเลยอ่ะ
ครับ
แล้วพี่หยินรู้สึกไงบ้างรสนี้
เช่นกันนะครับคือผมอยู่ที่ห้องผมฉีกซองมาปุ๊บแล้วก็แบบพี่ช่างผมก็เฮ้ยนี่รสกล้วยเหรออะไรเงี้ย
อ่า ใช่ใช่ไหม
ใช่แบบผมกลิ่นออกมาก่อนเลย
นึกว่าใครถือปีกล้วยมาอย่างนั้นกลิ่นอย่างนั้นเลยแล้วรสชาติก็ทานง่ายและ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อร่อยด้วย
และที่สำคัญคือไม่ต้องไปตามหาลายมิวอะไรด้วยเขามีลายปิกาจูทุกชิ้นเลยนะฮะ
ใช่ ถูกถูกถูก
ไม่ต้องไปรอลุ้นนะครับ
อันนี้ก็คือได้แน่ๆ
ใช่ครับ
เท่ๆเลยเห็นไหมว่าทั้งหยินทั้งวอเขาก็อินไม่แพ้เราเหมือนกันนะครับเอาไปนว่าตรงนี้เนี่ยก่อนที่เราจะพูดคุยร่วมสนุกอะไรกันต่อเดี๋ยวเราพาไปดูเนี่ยบรรยากาศของสนามเด็กเล่นของเราตรงนี้ดีกว่า
ได้เลยครับ
ว่าพิเศษขนาดไหนเดี๋ยวเชิญหยินกับวอด้านล่างได้เลย
ครับ
โอ้ได้เลย
นะครับ
ผม
เอาว่าที่แรกเดี๋ยวขอเชิญที่
ลุยกันเลยครับ
backdrop OREO Pokémon สีเหลืองนี่ก่อนเลยเดี๋ยวจะให้พี่ๆนะครับได้ถ่ายรูปกันก่อนนะครับไหนๆลงมากันแล้วนะครับอ่า แหม ถ่ายกันใหญ่อันที่สองครับพี่หยินครับ
เออนานจริงอ่ะ ไปหมดเลยอันนี้ตรงกลาง
เราอันไหนนะเอาเอาเอา
พี่หยินอันกลางเอาให้ตรงกับข้างบนอ่า
นี่ กลางเลยดูจี
อ่ะแล้วพี่โบอันล่างต่อไปเลยแล้วดูว่ามันจะมาจบทบกันหรือเปล่า ถ้าสีเดียวกันนะฮาแล้วนะ
มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์
ถ้าสีเดียวกัน
มีสิครับ
อ๋อนี่เอาแค่สีนะครับ
เอาแค่สีเลย
เฮ้ย
ถ้าสีได้ก็คือรับไปเลยครับการ์ดหนึ่งใบ
เฮ้ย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 
ได้ไหม เฮ้ยอันนี้ได้แล้ว ได้ไหม
เหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่าง
โมโมเมนตัมมัน
นี่ช่วยแล้วเนี่ยจะไม่ตรงไหม
เฮ้ย
โอ้โห
โห
เฮ้ยอุ้ยบังเอิญจังเลยอ่ะ
ตรงเลยฮะ
ตรงเป๊ะเลยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อ
สุดยอดเดี๋ยวคุณไปรับการ์ดนะ
อาจจะต้องไปเช็คเครื่องนะครับว่า
อ่ะ
กลไกมันยังไง
มันไม่ยากมันไม่ยากขนาดนั้น
เอาไม่ยากครับ
มาร่วมสนุกกันได้ตรงนี้นะครับอ่ะสล็อตตรงนี้ส่วน
ครับผม วีตัวครั้งนี้ฮะ
สำหรับยินนะครับเดี๋ยวโบอธิบายก่อนยินได้การ์ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเป็นเซนิกาเมะนะครับอันนี้คือธาตุน้ำส่วนของวอเนี่ยนะครับได้เป็นการ์ดศูนย์ศูนย์สี่ฮิโตคังเงะอันนี้เป็นธาตุไฟ
ครับ
เราจะแข่งกันด้วยพลังธาตุนี่แหละใครจะชนะไป battle กันเลยด้านหลัง เฮ้เฮ้
ต้องป่าด้วย
เฮ้ เฮ้ไปต่อสู้ไปต่อสู้ไปอ้า
ไอ้ชนะผมเหรอ
ว ประเดิมสนามด้วย
เฮ้ยธาตุไฟชนะท่านนะ
นี่ชนะยังไม่รู้ตัวกันเลยชนะด้วยพลังธาตุไงเพราะว่าวอชนะนะครับ
เพราะว่าน้ำมันน้อยไง
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ
ไฟเลย ระเหย
อ่ะแต่สูตรนี้ถือว่าถูก
ใช่ครับ
ถือว่าถูกครับนะน้ำต้องเอาชนะนะครับอยู่แล้วนะครับเอ้ยกลายเป็นว่าเนี่ยธาตุที่เป็นธาตุไฟนะครับเอาชนะธาตุน้ำไปได้
ครับ แพ้เลย
ชนะไปแล้วครับ
มันพลิกไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นรอบแรกพี่บอชนะไป
ใช่
ทีมงานเก็บการ์ดก่อนเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อ battle รอบที่สองนะครับรอบนี้วอชนะถ้ารอบนี้พี่หยินแพ้อีกคือจบเลยนะ
จบเลยนะกลับบ้าน
คุณ
กลับบ้านเลยเหรอ
เขาไม่ให้ค่าตัวแล้ว กลับบ้านเลย
คุณต้องตีตื้นให้ได้
ได้ครับมา
อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับ หนึ่งสองสามหงายการ์ดเลยครับ
ปึ๊บ
เรามาดูกันนะครับ
โอ้โหย
สำหรับพี่หยินนะครับได้การ์ดสามเก้าสามนะครับเป็นพจมะนะครับธาตุน้ำส่วนพี่บอลได้การ์ดศูนย์ศูนย์หนึ่งอันนี้เป็นฟูจิงิดานเนะนะครับเป็นหญ้าพิษเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า
พูดจริงนะ
battle กันแล้วใครจะชนะมา
ดูหน้าตาก็รู้
ดูหน้าตารู้เลยเหรอพี่บอล
รู้เลย
อย่าดูถูกนะครับอย่าดูถูก
ครับ
เอาทำไปเล่นนะเอา
เอา
พี่ยินชนะให้พี่ยินพลิกกลับมาได้นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้คือพลังรุนแรงมากนะครับผมก็สามารถเอาชนะไปได้นะครับพจมะเนี่ยพลังน้ำเอาชนะธาตุพลังพืชไง
โอ้
เออมันเอาชนะได้ที่พลังธาตุเลยตรงนี้
คุณเคยรดน้ำต้นไม้ไหม
รถอ่ะรถรถน้ำต้นไม้ต้นไม้ก็ต้องโตดิ
เรารดเยอะเกินรดเยอะเกินแล้วแบบน้ำมันมันเออมัน
อ๋อรากเน่า
ผมชอบที่คุณไม่ยอมแพ้กันเลยนะครับผมชอบแบบนี้อาทีมงานเก็บการ์ดได้เลยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่วอมีหนึ่งคะแนนพี่หญิงก็มีอีกหนึ่งคะแนนนะครับ
เอา รากเน่าเลย
เอาละ
ต้องตัดสินแล้ว
ตัดสินกันที่ยกสุดท้าย
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วหงายการ์ดเลยครับ
ปึ้ม
โอ้โห
โอ้
แล้วคุณได้การ์ดพลังขนาดนี้นะครับพี่หยินนะ
ไป จบแล้วแหละ
พี่หยินได้ศูนย์สองห้าเป็นพิกาจูเป็นไฟฟ้านะแต่พี่วอเนี่ยได้หนึ่งห้าหนึ่งเป็นมิวเป็นพลังจิต
ทางจิตอยู่แล้ว
เอายังไงอะทีนี้
ผมสั่งให้ปิกาจูช็อตไฟฟ้าตัวเอง
จะได้ไม่ได้ล่ะไปดูกันเลย
มา
อันนี้พลังพระเอกนะครับ
ใช่แต่เราก็พระเอกนะ
เราพระเอก
พลังพระเอก
พระเอกพระเอก
ใครชนะ
แต่แต่ครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับพี่วอเอาชนะไปได้ อ่ะ ผมให้คุณได้ใส่คำพูดถักถางคุณหยินได้หนึ่งครั้งหนึ่งประโยคคุณอยากจะบอกอะไรกับเขาครับ
จริงๆมันก็เล่นเพื่อความสนุกครับ
ครับ
ไม่ต้องเครียดแต่ผมแค่ชนะ
นี่นี่ไงพูดอย่างนี้เจ็บกว่าเดิมอีกนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกมีบทลงโทษไง
ใช่
วอสามารถบังคับเขานะครับให้คุณหยินเนี่ยทำอะไรก็ได้บนเวทีนี้หนึ่งอย่าง อ่างั้นวางการ์ดก่อนเราให้เก็บการ์ดก่อนคุณอยากให้ทำอะไรได้หมดเลยตรงนี้
ผมอยากให้เขาทำเสียงปิกาจูฮะ
เฮ้ย
เอาให้เหมือนที่สุด
เอาได้ไม่มีปัญหา
โอ้โหไม่ดูโทนเสียงกันเลย
พอไหวไหมอ่ะยิน
ปิกาปิกาอะไรเงี้ย
อ่า
ไหนไหนลอง sample ให้ดูก่อนได้ไหม sample
อ่ะมันต้องมีตัวอย่างนะพี่บอ
สวยแล้วครับ
มันยังไงนะปีกะปีกะ
แบบ ปิปิกาจู
เฮ้ย
ไม่เหมือนด้วย
เฮ้ยก็คล้ายๆนะ
อ่ะคล้ายๆคล้ายๆ
พี่ยินพี่ยินพี่ยินลองดู
มันแค่สามคำเลยเหรอปิกาจูแค่นี้
ไม่ไม่เขาคือเขามีคำแบบสมมติผมพูดว่ากินข้าวยังเขาก็จะตอบมาเป็นภาษาปิกาจูว่ากินแล้วอะไรเงี้ย
โอ้โห
มันจะเป็นแบบ
ยากไปกันใหญ่อ่ะลองดู
ปิกาปิกาอย่างเงี้ยตอบตอบมาเป็นแบบ
เราลงไปข้างล่างไหมครับให้ให้ให้เขาเล่นคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดว่า
ลองดู
วันวันนี้สนุกมาก
อ่า
ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้เป็นภาษาปิกาจู
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้สั้นๆนะสั้นๆใช่ไหม
ใช่ครับ
สั้นๆนะสั้นๆ
แต่ปรับเป็นประโยคคุณเองได้เลย
ใช่ครับ
แต่
นะ
ใช่ครับ
เป็นภาษาปิกาจูนะ
ใช่ครับ
วันนี้จะมากิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเหรออ่าโอเคโอเคลองดูลองดู ลำบากเนี่ยถ้าเมื่อกี้ชนะจบไปแล้วนะ
เออให้ชนะก็จบไปแล้วอ่ะ
เอออ่ะพี่ยินเหรอ
แล้วไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนจะคุยกันไว้ด้วยนะครับ
แต่แพ้ไง
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่ไม่เหมือนอีกเลย
ใช่ใช่พี่ก็ว่ามันไม่เหมือนที่คุยกันไว้แต่ว่าอ่ะในเมื่อเขาสั่งมาแล้ว
มันเริ่มไปแล้ว ขอผมปิกาจูสั้นๆได้ไหมนะสั้นๆพอ
อ่ะแล้วแต่ว่าคุณวอจะอนุญาตหรือเปล่าแล้วแต่คุณเลย
แบบ
ไม่ได้
โอ้โหอันนี้ตัวจริงอันนี้จริงงั้นขอแบบประโยคสั้นกว่านี้ได้ไหม
ปิกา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 
โอ้
จู
ปิกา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 จู
อืมใช่
ให้ผ่านไหม
ให้ผ่านเลยครับ
อันนี้ปิกาจูหรือมิกกี้เมาส์ครับเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแปลกๆ
เอ้ยแต่ได้นะอ่ะแฟนๆได้ไหมอย่างนี้ อ่ะถ้าได้ถือว่าผ่านครับผม แต่มันก็ได้แหละจริงๆอย่างที่เมื่อกี้ให้ไปอ่ะแต่ว่าพี่อยากจะลงโทษด้วยการแบบมันต้องมีการป้อนผู้ชนะหน่อยไหมอ่ะมันควรจะต้องแบบนิดนึงเปล่า
ครับ
อ๋อพี่ กิ๊ฟ
choco banana อะไรเงี้ย
ผู้ชนะเขาแบบพูดเยอะแล้วไง
เออ
เราก็เลยแบบต้องเติมพลังให้เขาหน่อย
เราควรจะต้องป้อนเขาหน่อยหรือเปล่า
สักนิดนึงแล้วกันครับ
เอาแล้ว
<laughs> คุณเล่นเขาก่อนนะคุณวอ
ครับ
อ่ะคุณยิน
มาเลย
เอาเป็นรสไหนเป็น choco banana ดีกว่าดี ไหม
choco banana เลยดีกว่า
โอเคโอเคเดี๋ยวผมถือให้เดี๋ยวผมถือให้
จัดไปครับ
อ่ะแกะก่อนเลยแล้วก็ก็แล้วแต่ว่าคุณจะป้อนยังไงเอาแค่หนึ่งชิ้นก็พอเพราะว่าเราจะต้องดูแลผู้ชนะไง
ใช่ครับอาจจะ
ถูกต้องไหมคุณวอ
อาจจะหนึ่งชิ้นก็พอ
หนึ่งชิ้นครับ
ใจจริงอะอยากจะกินให้หมดเลย
หนึ่งชิ้นจัด
อ่ะ
แต่ว่า
ไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่หมูยอฮะอันนี้
ทั้งแถวไม่น่าไหวนะครับ
กิน
โอเค
โอเคนะครับ
มาครับ
อ่ามาดูกันนะครับ
นี่ปิกาจูนะฮะ
โอ้ยลายสวยด้วย อ่ะ
เอาหมดเลยหรือว่ากัดกัดดีกว่าเนาะ
หมดเลย ปิกาจู
<laughs> คุณทำเขาไปเยอะไงคุณบอ
มันต้องหมดเลย
อ่าต้องหมดเลยด้วยนะ
ต้องต้องหมดเลยอืม
โอเค ขอเสียงปรบมือหนะครับผม เป็น choco banana ชิ้นที่หวานมากๆชิ้นนี้ แล้วก็ โอ้โห หอมกล้วย หอมกล้วย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงครับเนี่ย
มัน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 เต็มอิ่มไปด้วยแบบความหอม
ผมหลุดไปแล้ว ผมหลุดไปแล้ว
นี่ไงนี่ไง
ไม่ได้อยู่กับทุกคนแล้วตอนนี้จิตผมมันไป
นี่ไงไป ไปอยู่กับโปเกมอนแล้ว ตรงนี้
พี่พี่พี่เขาเรียกเอาน้ำไหม
เป็นไงฮะ <laughs> เอาเอาสักหน่อยดีกว่า อ่ะ ขอเสียงปรบมือกับทั้งหยิ่นและก็วอร์ด้วยครับ อันนี้แค่กิจกรรมอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าจะพยายามให้เต็มที่นะครับ Next up is the game for หยิ่น-วอร์ real fans and also and Oreo fans too. If you bought any of our Oreo cookie today, let's see if you get the same cookies Oreo with หยิ่น-วอร์. If you get the same matching Oreo with หยิ่น-วอร์, you will get the chance to answer our special questions. If you answer correctly, you will get special prize from Oreo and หยิ่น-วอร์. Okay? น่าจะโอเคกันแล้วแหละนะ
โอเคครับโอเคฮะ
โอเคนะ พอรู้เรื่องใช่ป่ะ
พอ
โอเค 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 ผม repeat ไม่ได้แล้วถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ เผื่อว่าแฟนๆอยากร่วมสนุกเดี๋ยวร่วมสนุกไปพร้อมกัน เพราะฉะนั้นก่อนอื่น พี่หยิ่นพี่วอร์ต้องเลือกมาหนึ่งซองแล้วเลือกเปิดมาว่าจะเป็นลายอะไรอ่า
ได้ครับ
ทีละคนนะคำถามแรกเอาเป็นคำถามของพี่หยิ่นก่อนละกัน เพราะฉะนั้นพี่หยิ่นแกะและเลือกมา
แกะมาเลยครับ
อ่าเป็นลายอะไรเราลองดูนะ หยิบขึ้นมาให้เป็นลายเดียวกันและยกมือเลยเดี๋ยวทีมงานเราเข้าไปชาร์จ โอเค อุ้ย นี่เป็นไรครับเอาลองโชว์ข้างหน้าได้เลยครับ เดี๋ยวกล้องกล้องนู้นนะคะกล้องนู้นนะพี่หยิ่นโชว์กล้องได้เลยนะครับ
เปิดมาก็แลเลยเหรอ
ชิ้นแตกนิดนึงนะไปครับ
เอานับหมดแหละขอให้เห็นลายชัดๆนะพี่หยิ่น
จัดไปครับ
อ่าเอามากล้องจับเลยครับ
เออเป็นลายอะไรครับ
เห็นไหม
ไม่เห็นเหรอ
อ่าเดี๋ยวเราให้ทีมงานดูให้เดี๋ยวเราให้ทีมงานดูให้อ่ะทีมงานลองดูหน่อยเป็นลายอะไรครับ บูบาโซ เป็นฟูชิงิดาเนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ด้วยมาคนละอันกันนะ ไม่ใช่ใช่ไหมเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอดูให้ชัดๆเพราะตอนนี้เรามีถึงสิบหกลายด้วยกัน เซเบอร์ไลท์ครับ เซเบอร์ไลท์ครับ หาเซเบอร์ไลท์ ใครมีเซเบอร์ไลท์ยกมือเลยไอ้ตรงนู้นมีตรงนู้นมีด้านนู้นมี ทีมงานไปชาร์จเลยนะครับดูว่ามีหรือเปล่า มีเปล่า มีไหมมีไหมเดี๋ยวเช็คก่อนถ้าอันนี้ได้อันนี้เลยนะ ถ้าอันนี้ถูกต้องคนนี้ตอบเลยโอเคด้านนี้ก่อน ได้ไหมให้ให้พี่หยิ่นดูก่อน ไม่เป็นไรเราเอาตรงนี้พี่หยิ่นตรงไหมตรง
อ่าไม่ตรงครับของผมหัก
เอ๊ะ <laughs> ได้ถือว่าได้เดียวกัน
ลายเดียวกันนะ
ให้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 โหพี่หยิ่นบอกอันแตกไม่ให้ด้วยนะงั้นเดี๋ยวพี่หยิ่นถามคำถามของพี่หยิ่นเลยดีกว่าเอ้ยอันนี้เลยนะครับของพี่หยิ่น
ครับผม
ครับผม
โอเคฮะ พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
คนไหนอันนี้คนไหนเป็นคนตอบชูมือแล้ว โอเคฟังคำถามจากพี่หยินครับ
คิดว่าผมชอบโปเกมอนตัวอะไรครับ
อ่า
เอาสองตัวด้วยเหรอ
เอาสองตัวเลยนะ
โอ้จิตใจอะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่หยินเขาพูดไปแล้วด้วยบนเวทีหนึ่งตัวด้วยเพราะนั้นพูดตัวนั้นพร้อมกับอีกหนึ่งตัวด้วย
มิว
อ่า มิวนะ
ถูกครับ
อ่ามิวแน่นอนแล้วหนึ่งอีกตัวหนึ่งเป็นอะไรฮะ มีมีใบนิดหนึ่งไหมมีใบนิดหนึ่งไหม
สีสีเขียวๆเลยสีเขียวๆ
เออ
สีเขียวๆเลย
อะไรอะไร อันนี้เดี๋ยวเรามีเสื้อนะแล้วก็พร้อมลายเซ็นแจกกันด้วยนะ เดี๋ยวเรามีของพร้อมลายเซ็นนะมีของพร้อมลายเซ็น โอเค
ฟูจิ
ฟูจิอะไร
ฟู ฟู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 จิอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ใกล้เคียงครับใกล้เคียงใกล้เคียง
ยัง ยังไม่ถูกใช่ไหม
ฟู ฟูชิจิระเงะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วนิดนึง
ฟูอะไรฟูอะไร
พูดเลยฮะ
ฟูชิ จิระเงะ ไม่ใช่เหรอ
เกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบถูกแต่ว่าเหมือนเหมือนเรียกผมว่าหยินอะไรเงี้ยตอนตอนนี้
เออเออมันมันเหมือนจะมาถูกทางแล้วแต่มันแบบ
เหมือนจะมาถูก
ตอบแล้ว
เออ
แต่ว่า
ยินน้องยินช่วยหน่อย
งี้งี้คำที่สามคืองี้
ฟูฟูชิ
งี้งี้
จินางเงะ
งี้งี้
เงะ
งี้
งิ
ฟูจิงี้
ไม่ใช่งี้ด้านนี้
พี่ช่วยงี้
ฟูชิจินางเงะ
อืม ให้ให้เขาไปเถอะให้เขาไปเถอะนะ
ไม่น่าเชื่อตอนนี้
ขอร้องให้ให้เขาเถอะ
ทีมผู้บริหารของเราหน้าเนองี้
ฟูชิงิดาเงะ
คือพยายามจะช่วยหมดให้ไหม
ฟูชิงิดาเงะ
ให้ ให้เลยอย่างนี้ให้เลย
ให้ให้เขาเลยให้ให้เขาเถอะ
ถูกต้อง อ่าเดี๋ยวให้ให้พี่หยินเซ็นลายเซ็นเลยข้างบน อ๋อเซ็นแล้ว
แล้ว
อ๋อให้โชว์อ่ะพี่หยินโชว์นิดนึงนะครับโอเคโอเคให้ดูหน่อยอันนี้เป็นลายเซ็นของทางพี่หยินพี่บอลแล้วด้วยนะอันนี้เลยอ่ะพร้อมที่จะไปมอบให้เดี๋ยวให้ทีมงานไปให้นะครับ
ได้
น้องยินน่ารักที่สุดในโลก
โอเค อ่ะ
ขอบคุณครับ
ฝากไปด้วยนะ ยินดีกับน้องคนนี้ด้วยขอเสียงปรบมือด้วยครับ เก่งมาก ทีนี้มาที่พี่วอบ้าง
ครับ
พี่วอเลือกมาเลยจะเอาที่เปิดแล้วก็ได้เลือกมาหนึ่งลาย
ได้ครับ
อ่าเลือกมาเลยเลือกมาเลย พี่วอต้องเลือกยากแน่เลยว่ะ โอ้โหเอาจันอันกลางอันกลางซองเลยเหรอ เอามา อ่ะปดบิดออกมาแล้วกันเราบิดออกมาก่อน อ่าได้เป็นอะไร
ตอนแรกนึกว่ามิว
ไม่ใช่พี่วอแล้วเป็นอะไรฮะ
หน้ามันเหมือน
จริงฮะตอนแรกคล้ายๆอะ
เอาไหน
อืมให้คุณเลือกเลย
เอาอันนี้แหละผมเอาอันนี้แหละ
เอานี้นะอ่ะเพราะฉะนั้นทีมงานมาดูแล้วโชว์ให้ดูเลยครับ ฝากทีมงานมาดูหน่อยเป็นอะไรฮะ อันนี้เป็นบูบาโซครับ อ่าโชว์กล้องหน่อยครับพี่บอตัวนี้นะใครมีลายนี้ เอาทีมงานไปเลยครับอย่าได้เอามือลงก่อนเอามือลงก่อนทุกคนเอามือลงทุกคนเอามือลงนะทุกคนเอามือลงนะถ้าพร้อมแล้ว ยกมือ เฮ้ยด้านโน้นด้านโน้น ด้านโน้นเอาใครมีลายเนี้ยให้เช็คเลยเช็คเลย ใช้เปล่าลายเดียวกันเปล่า ลายเดียวกันไหมครับ ทีมงานดูก่อนนะถูกไหมถูกไหม ตรงเปล่า ถูกนะถูกนะโอเค ถ้าถูกแล้วนะครับเดี๋ยวมาฟังคำถามจากพี่บอลนะครับ
ครับผมคำถามผมก็คือ วันที่ก่อตั้งโปเกมอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหพี่วอโหดทุกอันเลยอ่ะพี่วอ
ไม่ใช่เอาไม่ใช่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 
มันยากไปยากไปนิดนึง
ผมจะถามว่าชอบผมเนี่ยชอบโอริโอรสอะไรเพราะอะไรครับ
ครับ
มีสองรสด้วย
อ่ะ
รส choco banana ค่ะ
เออ แก๊ปเขาบอกมีสองรสช็อกโกแลต banana กับ
ช็อกโกแลตค่ะ
เฮ้ยคุณรู้ได้ไง
ถูกถูกอ่ะพี่บอ
มีใครไปบอกอะไรคุณหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันง่ายขนาดเนี้ย
อ่า ถูกไหมถูกไหม
ถูกครับ
ถูกต้อง
ครับ
โอเค ง่ายๆเลยทำไมทำไมถึงชอบสองรสนี้
เพราะว่ารสใหม่อ่ะคือมันหอมติดจมูกมากครับแล้วก็พิเศษมากๆแล้วก็ช็อกโกแลตเนี่ยผมก็ก็ชอบอยู่แล้วชอบชอบกินช็อกโกแลตแล้วก็กินแล้วมันรู้สึกว่าได้รสช็อกโกแลตเข้มข้นนะครับ
มันพิเศษมากเลยเนาะ ครับ เพราะฉะนั้นสองรสนี้ก็คือรสโปรดเลย
ใช่ครับ
อ่าแต่จริงๆเรายังมีสตรอเบอรี่ด้วยนะที่รสอร่อยอีกหนึ่งรสชาติยินดีด้วยนะครับผมขอเสียงปรบมือด้วย
ครับผม
เรียบร้อยครับสนุกสนุกง่ายๆกันแบบนี้นี่เองคนที่ยังไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องเสียใจกันไปนะ อ่ะโทษครับโทษครับโทษครับ อ่ะเป็นไงฮะสนุกกันไหมครับอันนี้ก็เป็นแบบคำถามง่ายๆเนาะหรือว่ามันยากคือให้ร่วมสนุกอยากให้อยู่ใกล้ชิดกันเท่านั้นแหละนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับก็ได้เจอก่อนอื่นขอเสียงปรบมือหน่อยให้กับพี่ยินและก็พี่วอด้วยครับ ในโอกาสนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพร่วมกันไปที่ระลึกนะครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารของเรานะครับพี่หยินพี่วอนะครับขอเรียนเชิญคุณไอดาราหวังนะครับคุณไนซ์และก็คุณแปมนะครับจากบริษัท